เอาเจริญพรโยมทุกคน มื้อนี้ มื้อนี้ครูบาก็จะมาตีตีระฆัง ตีระฆังฉันเช้าอ่าบิณฑบาตเสร็จแล้วสองโมงตีระฆังฉันเช้าอ่าเดี๋ยวครูบาสิตีให้ให้ฟังโอ้เดี๋ยวครูบาสิตีให้ฟังแล้วก็ตีให้เบิ่งเด้อแต่ว่าครูบาก็ตีแรงบ่ได้ดอกเดี๋ยวหลวงพ่อเลาสิอันนี้เลาสิว่า เอาเด้อครูบาสิตีระฆังเด้อตานี้เด้อหรือจะเข้าก่อนบ่นี่ซื้อถุงในอีถุงนี่อีถุงอีถุงขั้นสองขามตายเอาเดี๋ยวครูบาตีระฆังก่อนถ้าฟังเด้อโยมเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายมุมก่อนตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ครูบาตีบทเดียวก็พอ คือว่าหลวงพ่อเลาอยู่ไกลเดี๋ยวเลาสิว่านะเลาสิว่าโอ้ยตีให้พอได้ยินก็พอแล้วเพิ่นสิว่านะอ้าวนี่ครูบาก็สิฉันเช้านี่ล่ะสองโมงเช้าก็อยู่ก็สี่องค์นี่ล่ะรวมกับหลวงพ่อก็ห้าองค์นี่ <laughs> อยู่กับมหาเพิ่นมหาเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายนำเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง
โอ้หาอันนี้ลูก
เอา
เออก็ลืมคิดพ้อส่วนนี้ว่าเอาข้อยไปเปรียบเทียบกับพระจั่งซั้นได้จั่งใด
ส่ำนี้ล่ะโยม เอาสาธุสาธุฝากติดตามไปเด้อล่ะเอาหลวงพ่อสิมาเอาส่ำนี้ล่ะ
หลังมาผมผม